บทที่สิบสองนายจ่อยชั้นเช้าเสร็จท่านพระครูขึ้นไปเขียนหนังสืออย่างกุฏิชั้นบนสร้างนายชมชายไว้ว่าจะเขียนสักสองชั่วโมงหากมีผู้ใดมาขอพบในช่วงระยะเวลาดังกล่าวก็ขอให้รออยู่ก่อนท่านขึ้นไปได้สักประเดี๋ยว ชายหนุ่มผู้หนึ่งก็มาขอพบเข้ามากับสตรีรูปร่างหน้าตาจัดว่าสวยท่าทางคงจะเป็นคู่รักกันเมื่อลูกศิษย์วัดแจ้งให้ทราบตามที่ท่านสั่งไว้ชายหนุ่มนั้นแสดงความไม่พอใจออกมานอกหน้าและทําทีจะขึ้นไปพบด้วยตัวเองมิยายที่นายสมชายจะห้ามปรามบังเอิญประตูทางขึ้นถูกใส่กรอนเอาไว้เขาจึงตะโกนขึ้นไปว่า ลวงนาครับผมมาเยี่ยมเปิดประตูหน่อยครับเงียบไม่มีเสียงตอบลูกศิษย์วัดทราบดีว่าถ้าท่านตั้งใจจะทำงานแล้วก็จะไม่ยอมรับรู้รับฟังเรื่องอะไรของใครจะเรียกจะหาอย่างไรท่านก็ไม่ลงมาชายหนุ่มผู้นั้นจึงตะโกนดังกว่าเดิมลวงนาครับผมจ่อยไงครับจ่อยล้านแท้ๆของลหลวงนา จะมาขอพบครับเมื่อไม่มีเสียงตอบอนุญาตในจ่อยรู้สึกเสียหน้าอายทั้งลูกศิษย์อายทั้งหญิงคู่มั่นที่ตนหมายพามากราบท่านพระครูท่านไม่ลงมาหรอกครับถึงผมจะเรียกท่านก็ไม่ลงมาเวลาท่านเขียนหนังสือท่านไม่ยอมให้ใครพบหรอกครับ นายสมชายพูดอย่างพยายามผูกมิตรทั้งที่รู้สึกไม่ค่อยจะชอบหน้าถึงจะเป็นหลานหลวงพ่อก็จริงตามที่เขาเอ่ยอ้างก็ไม่ควรจะมาแสดงอำนาจบาดใหญ่อย่างนี้ถ้างั้นเราออกไปดูแม่น้ำหลังวัดกันเถอะแม่น้ำเจ้าพยายังไงละ่ะเขาหันไปพูดกับคู่มัน่นไม่อยากอยู่สู้หน้าลูกศิษย์วัดอีกตั้งเกือบสองชั่วโมงกว่าลงน้าจะลงมา เมื่อท่านพระครูลงมายัางกุฏิชั้นล่างก็พบชายหญิงคู่หนึ่งนั่งรอท่านอยู่ขณะที่ทำงานจิตของท่านเป็นสมาธิไม่รับรู้รูปรสกลิ่นเสียงใดๆจากภายนอกจึงไม่ทราบว่าหลานมาหาอ้าวเองหลอกหรือเจ้าจอยไปยังไงมายังไงกันท่านทักหลานชายซึ่งเคยบวชเนนอยู่ที่วัดนี้ เมื่อสิบกว่าปีก่อนโน้นแต่ยังไม่ทันได้บวชพระก็ชิงศึกออกไปทำมาหาเลี้ยงชีพซะก่อนส่วนหญิงสาวที่มาด้วยท่านไม่เคยเห็นหน้าแต่คลับคล้ายคลับคลาว่าเหมือนใครสักคนลวงน้าสบายดีหรอครับหลานชายทักก็เรื่อยๆว่าแต่เองเธอหายหัวไปเลยนะท่านต่อว่าหลานชาย เพราะตั้งแต่ศึกหาลาเพศแล้วในใจอยไม่เคยไปมาหาสู่ท่านอีกเลยผมต้องขออภายัยงานยุ่งมากเลยครับพอดีพ่อเขาย้ายไปทําไร่ที่ท่าตะโกขนทางไกลไปมาลำบากก็เลยไม่ได้มาอ๋อไม่ได้อยู่ที่โคกสํารงหร,อหรือแล้วพ่อเองเขาเป็นยังไงบ้างละ่ะท่านถามถึงคนเป็นพี่เขย ส่วนพี่สาวซึ่งเป็นมารดาของในจ่อยนั้นเสียชีวิตตั้งแต่ลูกชายยังเป็นเนนแกก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ไข้อะไรตอนนี้มีเมียใหม่ม,มีน้องเล็กๆอีกสามคนในจ่อยรายงานอะไรกันอายุเกือบหกสิบแล้วยังมานั่งเลี้ยงลูกอ่อนท่านพระครูพูดเหมือนตำหนิคนเป็นสามีของพี่สาวแกไม่ได้เลี้ยงหรอกครับหลวงนา ผมเห็นเมียเขาเลี้ยงอยู่คนเดียวอ้าวเองไม่ได้เรียกเขาว่าแม่หรอกหรือแม่แม่เมื่ออะไรกันหลวงนาะก็มันเป็นเพื่อนผมเองเคยเลี้ยงควายมาด้วยกันตอนสมัยเป็นเด็กๆผมก็เลยเรียกไม่ลงกรรมของมันที่ต้องมาเป็นเมียพ่อหลวงน้าไม่รู้อะไรพ่อแกนนะเมาเช้าเมาเย็นงานการไม่ทำ ผมบอกให้แกมาบวชอยู่กับหลวงนาะแกก็ไม่เอาเรื่องอะไรเขาจะเอากอทีลูกชายเขายังไม่ยอมบวชเลยนี่นาะท่านประชดคนเป็นหลานโทษลงนาครับเรื่องมันแล้วไปแล้วหลานชายครวญ แล้วไปแล้วก่อนแล้วกันไปแต่ว่าที่มาที่เนี่ยเองมีธุระอะไรกับข้าหรือเปล่าก็มีเหมือนกันครับคือผมพาคู่ม่านมากราบหลวงนาและจะขอนิมนตหลวงน้าไปงานแต่งงานของผมได้ครับอ๋อนีคู่ม่นหลอกหรืแล้วหนูเป็นคนที่ไหนละจ๊ะท่านถามคู่ม่านหลานชายหลวงนาจำไม่ได้หรอครับจุกไงล่ะครับ หลานชายตอบแทนคนเป็นคู่มัน่นจุกไหนท่านพระครูยังนึกไม่ออกก็จุกที่เคยใส่บาดลงหน้ากับผมตอนสมัยที่พายเรือบินทบาทกันยังไงล่ะครับหลานชายช่วยทบทวนความจำแต่ลงหน้าก็ยังนึกไม่ออกต้องใช้เห็นหนอเข้าช่วยอ๋ออีจุกน่าเองแม่จะเวยเป็นสาวแล้วสวยจนจําไม่ได้ ท่านอุทานด้วยนึกไม่ถึงว่าจะได้พบกันอีกนางสาวจุกนั่งบิดไปบิดมาเพราะความขวยอายท่านพระครูนึกย้อนไปถึงอดีตเมื่อสิบปีก่อนโน้นครั้งที่ท่านยังเจริญสมถกรรมฐานและเล่นทางไสยศาสตร์ด้วยท่านมีกระจกหมอดูอยู่บานหนึ่งที่ใช้ดูเหตุการณ์ในอนาคต โดยภาพของเหตุการณ์จะปรากฏในกระจกแต่หลังจากที่ท่านได้พบพระในป่าจึงได้เปลี่ยนมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานและเลิกเล่นไสยศาสตร์เพราะเห็นว่าไม่ได้ให้ประโยชน์ที่แท้จริงแก่ชีวิตสมัยนั้นท่านบินทบาททางเรือทุกเช้าท่านกับเนนจ่อยจะช่วยกันพายเรือลัดเลาะไปตามลำน้ำเจ้าพระยาเพื่อโปรดสัตว์ เด็กหญิงผิวขาววัยสิบเอ็ดขวบที่ใครๆเรียกกันว่าอิจุกเพราะไว้ผมจุกตรงกลางศีรษะจะออกมาใส่บาตรที่ท่าน้ําในสภาพขี้หูขี้ตาเกละกลังขี้มูกไหลย,ยืดเพราะเป็นหวัดทั้งปีบ่อยครั้งที่น้ำามกของเด็กหญิงหยดลงไปในบาตรโดยที่เจ้าตัวไม่ได้ใส่ใจและเมื่อเรือแล่นผ่านพ้นบ้านอิจุกไปแล้ว เนนจอยก็มีอันต้องเทเข้าวทิ้งทุกครั้งไปเพราะทนสะอิะเยนไม่ไหวส่วนท่านพระครูแม้ท่านจะผ่านการเจริญอาหารเรปฏิกูลสัญญามาแล้วก็ยังต้องทำแบบเดียวกับเนนหลานชายคือเทเข้าวทิ้งจนเกลี้ยงบาดแม้ลงน้ำเมื่อไรอีจุกมันจะตายตายไปสักทีนะเนนจ่อยบนอุบเพราะต้องเทเข้าวทิ้งน้ำทุกวัน ไปแช่งเขาระวังบาปจะกินหัวเองหลวงนาว่าให้ก็มันโมโหนี่หลวงนาจริงๆนะผมนักโกรธมันจริงๆเชียวโกรธคือโง่โมโหคือบ้าเองอยากโง่อยากบ้าก็ตามใจเองหลวงนาเราไม่รับบินทบาทบ้านมันดีกว่านะเนหลานชายแนทําอย่างนั้นไม่ได้ มันผิดวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติเอาไว้เราจะเลือกที่รักผลักที่ชังหนังนั้นไม่ได้ทางนั้นก็บอกมันตรงๆเลยว่าอย่าให้มันเป็นคนใส่บาตให้เปลี่ยนเป็นพ่อหรือแม่มันแทนเองก็ไปบอกเขาเองสิผมมันเป็นเด็กลงหน้านั่นแหละดีแล้วข้าไม่เอากับเองด้วยหรอกอยู่ดีไม่ว่าดีจะให้ข้าถูกติเตียนเสแล้วไหมละ่ะ ท่านพระครูปฏิเสธเป็นอันว่าท่านจำต้องรับบินทบาตจากเด็กหญิงจุกเรื่อยมากระทั่งมีการตัดถนนเข้าวัดท่านจึงเลิกบินทบาททางเรือเน้นจ่อยดีใจจนเนื้อเต้นที่จะได้ไม่ต้องเทข้าวทิ้งน้ำคืนวันหนึ่งไม่รู้ว่าเนนจ่อยนึกอะไรขึ้นมาถึงได้บอกให้หลวงนาช่วยดูเนื้อคู่ให้ท่านพระครูจึงบอกให้เน้นจ่อยตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้คนที่มาเป็นเนื้อคู่จงปรากฏเป็นภาพขึ้นในกระจกหมอดูอธิษฐานเสร็จลวงน้าจึงยื่นกระจกให้เนนหลานเนนจ่อยมองไปที่กระจกแล้วโวยลั่นอิจุกอีเด็กสกรปรกดูสิขี้มูกไหลย,ยืดเชียวลวงน้าแกล้งผมใช่ไหมผมไม่เอาอะ่ะยกให้หลวงนาก็แล้วกันพูดพลางส่งกระจกคืน ท่านพระครูรับไปดูปรากฏภาพที่เห็นในกระจกนั้นเป็นภาพเด็กหญิงจุกคิดมาถึงตอนนี้ท่านก็อดคำไม่ได้จึงพูดขึ้นว่าไงาล่ะเจ้าจอยก็ไหนเองว่าเกลียดอีจุกนักไงทำไมถึงมาร่วมหอลงโลงกันละ่ะร่วมหอเฉยเฉยลงนะ่ะยังไม่อยากลงหลอกลงนะขอให้อยู่ไปอีกสักเจ็ดสิบปีก่อนถึงค่อยลงนายจอยรีบชี้แจง นั่นแหละนั่นแหละนึกยังไงถึงมารักกันได้เล่าถามอีกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเออเออคืออิจุกขี่มูกมากคนนั้นเพราะไม่เคยเจอกันเลยนับตั้งแต่ผมศึกผมเพิ่งมารู้เอาตอนที่มันรักเขาจนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วก็เลยต้องตกบันไดพลอยโจรน,นี่พี่จอยอย่ามาพูดดีนะ จะถอนมั่นกันวันนี้เลยก็ได้นะฉันหน้าไม่ยั่นหรอกคนที่ชอบฉันยังมีอีกเพลอเกียนสาววัยยี่สิบสพูดโกรธเองจะโกรธจะขึ้งไปทำไมลัดจุกไหนๆก็มาเป็นหลานสะพ้ยข้าแล้วข้าล้อเล่นบ้างไม่ได้หรือไงท่านพระครูปรามฉันไม่ได้ว่าอะไรหลงนานี่นาฉันว่าพี่จ่อยเขาตั้งหาก ว่าที่หลานสะพ้ายเถียงฉอดดหน้าตาบึ้งตึงจนหมดสวยเอาละเอาละเองไม่ต้องมาเถียงไหนเองจะแต่งงานกันเมื่อ,อไรเผื่อข้าติดธุระจะได้สับลีกทันผมคิดกันไว้ว่าวันที่เก้าธันวาหลวงนาช่วยดูอีกทีเธอว่าเลิกเนี้ยใช้ได้หรือเปล่าถ้าไม่ดีหลวงนาช่วยหาให้ใหม่ด้วยเลิกยามมันไม่สำคัญเท่าตัวเราหรอก ถ้าตัวเราดีมันก็ต้องดีวันยังค่าเป็นชาวพุทธไม่ต้องไปถือเรื่องเลิกยามถ้าเชื่อข่าจําเอาไว้แต่ถ้าไม่เชื่อก็แล้วไปไม่เชื่อหลวงนาแล้วผมจะไปเชื่อใครแล้วครับแม่ผมก็ตายไปแล้วพ่อก็เมาเช้าเมาเย็นเป็นที่พึ่งไม่ได้ก็เห็นแต่หลวงน้านี่แหละที่เป็นร่มโพร่มใสหลานชายอ้อน คิดอย่างงั้นได้มันก็ดีแต่ก็ว่าเธอะใจจริงข้าอยากให้เองบวชมากกว่าจะได้ตัดภพตัดชาติให้สั้นเขา้าไม่งั้นก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจักสิน้นท่านพระครูพูดจากใจจริงหลานชายจึงพูดเอาใจหลวงนาว่าใจผมก็อยากจะบวชเหมือนกันแต่ทีนี้สงสารจุกเขา เขาจะอยู่กับใครเพราะพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วจะยากอะไรละ่ะก็มาบวชชีอยู่เสียที่วัดนี้ต่างคนต่างปฏิบัติไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันหลวงนาเสนอทางออกให้ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะครับหลวงนาแต่ผมกลัวว่าจะต้องอาบัติประชิกเพราะหักห้ามใจไม่ได้อีกอย่างหนึ่งดวงผมกับผ้าเหลืองมันไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ ล้านชายปฏิเสธอย่างนิ่มนวลชนิดบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุนถ้าดวงไม่ถูกกับผ้าเหลืองก็อย่าบวชเดี๋ยวจะบาปเสียวเปล่า,ลาการกระทำบางอย่างถ้าพระธรมถือว่าบาปแต่ถ้าครวัตทาไม่ถือว่าเป็นบาปเช่นการร้องรําทำเพลงการเสพเมทุนเป็นต้นแต่ถึงเองจะไม่บวชถ้าก็อยากให้พากันมาเข้ากรรมาฐานสักเจ็วัน แล้วกลับไปปฏิบัติที่บ้านวันละเล็กวันละน้อยลืมบ้างนึกได้บ้างก็ยังดียังดีกว่าไม่ได้ปฏิบัติเอาเสียเลยท่านแนะแนวทางดำเนินชีวิตที่ดีงามให้แก่หลานหากฝ่ายนั้นก็รีบออกตัวว่างานผมยุ่งครับหลวงนาะคงหาเวลามายากถึงมาแล้วก็คงจะกลับไปปฏิบัติที่บ้านไม่ได้เพราะต้องทำไร่ไถนา ทำน่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาเอาไว้ตอนแก่ๆผมค่อยพากันมาก็แล้วกันนะครับล้านชายผัดผ่อนเออรอให้แก่เหรอและถ้าเกิดเองตายไปตอนที่ยังไม่ทันแก่ล่ะจะว่ายังไงผู้เป็นนาทักทวงก็สุดละตะเวนแต่กรรมเถอะครับถ้าเองปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมนับไว้เองประมาทมากคนทุกวันนี้ก็พากันประมาทเหมือนเองนั่นแหละ แล้วคิดรู้ว่าแกแล้วเองจะมาเข้าวัดข่าว่าจะเมาเช้าเมาเย็นเหมือนพ่อเองนะสิท่านยกพี่เขยเป็นตัวอย่างโทษลวงนาครับนานๆผมจะมาสักทีลวงนาก็ตั้งหน้าตั้งตาเทศอยู่ได้คุยเรื่องที่มันมีประโยชน์กว่านี้ไม่ดีกว่าหรอในจอยเริ่มหงดหงิดข้างนางสาวจุกก็รู้สึกรำคาญไม่แพ้ก,กัน ก็ทายเองไม่ใช่หลานค่าข้าจะไม่ไปยุ่งเลยเชียวเองก็เหมือนกันจุกอย่าคิดว่าสิ่งที่ข้าแนะนำเองเรื่องไร้สาระนี่แหละคือประโยชน์สูงสุดของชีวิตเจ้านาถ้าอยากให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขก็หาโอกาสมาเข้ากรรมาฐานให้ได้ไม่ต้องมาพร้อมกันหรอกผลัดกันมาก็ได้ไม่ต้องอ้างว่าไม่มีเวลา การอ้างเช่นนั้นแสดงว่าเองยังไม่เข้าใจเรื่องการปฏิบัติใช่ว่าเองจะต้องมาเดินขวาย่างซ้ายย่างพองน้อยุบน้ออยู่ตลอดเวลาเมื่อไรถ้าเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วก็นั่นสิครับผมจึงมองไม่เห็นประโยชน์ว่าเราจะปฏิบัติไปทำไมกันเสียเวลาทำมาหากินเปล่าๆนายจอยรีบถแถลง นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันเชวละโปรโดเข้าใจเสียใหมน่นะหลานนะว่าที่ข้าให้มาอยู่วัดเจ็ดวันก็เพื่อมาเอาหลักการและวิธีการเพื่อนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้โดยที่ทำงานไปด้วยเอาอย่างนี้ไหนเองลองบอกข้ามาสิเวลาทำงานเองหายใจหรือเปล่าเองหายใจเข้าออกตลอดเวลาหรือเปล่าจุก ท่านถามนางสาวจุกหายใจจ้าสาววัยยีสิบสองตอบนั่นแหละเองก็กําหนดไปสิหายใจเข้าพองหายใจออกยุบหรือว่ากําลังทําอะไรอยู่ก็กําหนดไปตามจริงถ่านาจะดํำนาหวานข้าวก็ตั้งสติกํำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลานี่ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้วมันยากเย็นอะไรละ่ะ เองไม่ต้องคิดไกลไปถึงขั้นมรรคผลนิพพานหรอกเอาแค่ได้เป็นสุกร่มเย็นในชีวิตนี้ก็พอเวลาตายจะได้มีสติไม่หลงตายคนที่ไม่เคยฝึกสติข้าเห็นหลงตายทุกรายแล้วเป็นยังไงครับหลงตายกับตายอย่างมีสติมันต่างกันตรงไหนล้านชายยังไม่เข้าใจต่างกันตรงที่ใบนะสิ คนหลงตายก็ต้องไปทุกขติแปลว่าไปไม่ดีส่วนคนที่ตายอย่างมีสติก็ไปสุข,ขติคือไปดีท่านอธิบายไปดีไปไหนครับและไปไม่ดีไปไหนครับไปดีก็ไปสุข,ขติภูมิคือตั้งแต่ภูมิมนุษย์ไปจนถึงชั้นพรหมซึ่งขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำถ้าทำกรรมดีเช่นให้ทานรักษาศีล จเจริญภาวนาก็จะไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาถ้าได้รูปฌานก็ไปเกิดเป็นรูปพรมหรือถ้าได้อรูปฌานก็ไปเกิดเป็นอรูปพรมถ้าทําชั่วก็ไปสู่ทุกติภูมิหรือว่าอบายภูมิมีนรกเปรตอสุรกายและวก็สัตว์เดรัจฉานภูมิมีทั้งหมด31ภูมิซึ่งล้วนแตกขึ้นอยู่กับกรรมทั้งสิ้น งั้นถ้าเราไม่ทำกรรมเลยก็ไม่ต้องไปเกิดใช่ไหมครับถูกแล้วเขาเรียกว่าบรรลุนิพพานแปลว่าคนไม่ทำกรรมจะได้เป็นนิพพานใช่ไหมครับมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะไม่ทำกรรมและจะว่าไปนิพพานก็ไม่ได้เพราะนิพพานไม่ใช่สถานที่ที่คนจะไปแต่เป็นความดับกิเลส ถ้าเราปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดจนถึงขั้นเกิดปัญญาสามารถทำลายตัณหาอุปทานหมดสิ้นนิพพานก็จะปรากฏขึ้นมาเองเอาละอย่าพูดไปไกลถึงขนาดนั้นเพราะเป็นเรื่องที่เข้าใจยากสำหรับปุถุชนลงน้าจ้าและคนที่หลงตายเป็นยังไงจ้าคือเวลาจะตายเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาหลงหรือไม่หลง นางสาวจุกถามบ้างรู้สิที่เองถามนะ่ะมีตัวอย่างมากมายอย่างตาอิ่มบ้านอยู่ติดวัดแต่ไม่เคยมาเข้ากรรมฐานข้าชวนทีไรแกก็ผัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยพอใกล้ตายก็บอกลูกหลานมานิมนค่าข้าก็ไปแกก็พะง,งาบพะง,งาบจะตายมิตายอยู่รมมารอก แต่ก็ยังพูดได้ข้าก็บอกให้ว่าพุทโธพุทโธลูกๆเขาก็ไปบอกใกล้ๆพ่อพนมมือแล้วว่าพุทโธพุทโธนะพ่อแกก็ด่าใส่ลูกเลยด่าเสียงดังเสียด้วยขนาดจะตายแล้วนะด่าว่าไอ้พวก,กเวนกูจะตายอยู่เดี๋ยวนี้แล้วพวกมึงยังมาว่าพุทโธพุทโธใส่กูอีก ลูกก็บอกไม่ใช่พุโทโธพุโทโธตั้งหากละพอ่อไหนว่าสิพุโทโธพุโทโธแกก็ไม่รู้เรื่องว่าไม่ได้เพราะไม่เคยได้ฝึกก็เลยหลงตายแสดงว่าตอนแกตายแกโกรธลูกด้วยใช่ไหมคะโกรธนะสิ เมื่อโกรธจิตก็เศร้ามองพระพุทธองค์ตรัสว่าจิตเตสังกะลิเตท,ทุกขติปาติกังขาเมื่อจิตเศร้ามองทุกขติย่อมเป็นที่หมายอีกรายหนึ่งชื่อใยอ่อนรายนี้งมหอยขายพวกหอยโขงหอยขมหอยกาบอะไรพวกนี้ทั้งวันทั้งวันแกงงมได้เป็นกระแตงกระแตง พอแกตายก็เกิดนิมิตเห็นหอยมาลอยอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดลูกๆก,ก็บอกพนมมือว่าอารหังอรหังเยออ่อนก็ว่าอารหอยอรหอยไม่เป็นอรหังเพราะไม่เคยฝึกท่องอรหอยอรหอยจนขาดใจท่านยกตัวอย่างที่เคยพบมาแล้วที่ตายแบบไม่หลงมีไม่จ้าง ว่าที่หลานสะพ้ายถามอีกมียายจัน์ไงรายนี้มาเข้ากรรมฐานตอนแก่ลูกหลานพามาเข้าเพราะเริ่มจะหลงสติสตังไม่ค่อยดีแต่ไม่ได้แปลว่าเป็นบ้านนะเพราะคนบ้ามาเข้ากรรมฐานไม่ได้คือยายจัน์แกขี้หลงขี้ลืมอายุหกสิบกว่ากว่าก็หลงแล้วลูกเต้าเขาก็ให้แกเฝ้าบ้านเลี้ยงหลาน ตักน้ำผ่าฟืนไปตามเรื่องแก่แก่แต่ก็ยังแข็งแรงวันหนึ่งแกก็จะเดินไปหยิบดุ้นฟืนมาก่อไฟต้มข้าวให้ม้ากินไปเห็นหมานอนหลับอยู่แกก็ไปคว้าเอาขามันเข้ามันตกใจตื่นเลยกัดเอาแกก็อุทานว่าเฮ้อกูนี่มันแย่จริงๆดูซิจะไปหยิบเอาดุ่นมา้า ดันไปคว้าเอาขาฟืนนี่ขนาดบนก็ยังบ่นผิดผิดถูกถูกลูกเขาก็เลยพามาขอกรรมฐา,านกับข้าข้าก็แนะแนวให้แกกลับไปทํำที่บ้านแกไม่ยอมมาค้างวัดกลับไปได้สักสามวันแกก็มาอีกบอกเอากรรมฐา,านมาคืนปฏิบัติไม่ได้ไม่มีเวลาลูกหลานมันกวนข้าก็บอกให้แล้วไม่รับคืน ก็เลยสอนแกไปว่าเวลาทำอะไรให้ท่องให้กําหนดทุกอย่างเช่นจะเดินไปหยิบฟืนก็เดินท่องไปว่าหยิบฟืนหยิบฟืนจะได้ไม่ไปคว้าเอาขาหมาสอนจนแกเข้าใจดีแล้วก็กลับไปปฏิบัติที่บ้านไม่ช้ายายจันก็หายจากโรคหลงหลงลืม่มลืมเพราะสติดีขึ้นเดี๋ยวนี้แกอยู่หรือเปล่าครับหลวงนาะ หลานชายถามขึ้นเข้าเมนไปแล้วน่าเสียดายวันที่แกตายน่ะนะอายุครบแปดสิบพอดีลูกหลานเขารายงานว่าตั้งแต่แกปฏิบัติกรรมฐานแกสติดีมากไม่หลงหลงลืมลืมเหมือนแต่ก่อนจะกินจะถ่ายก็เรียบร้อยคนแก่บางคนใช้ไม่ได้เลยทั้งกินทั้งถ่ายเลอะเทอะเปลอะเปืื่นไปหมด แบบนี้ลูกหลานเขาก็เบื่อไม่อยากเลี้ยงแต่คนที่มาเจริญสติปัฏฐานลูกหลานเขาไม่รำคาญเพราะเลี้ยงง่ายไม่เลอะเ,เลือนเลื่อนเปื้อนนี่ประโยชน์ของการมาเข้ากรรมฐานอยู่ตรงนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมาเข้าเจ็ดวันแล้วทิ้งเลยต้องเอากลับไปปฏิบัติต่อที่บ้านจึงจะได้ผลถ้าอย่างนั้นฉันขออยู่เข้ากรรมฐานเลยนะ พี่ช่วยกลับไปเอาเสื้อผ้ามาให้ฉันด้วยก็แล้วกันเอแต่ฉันไม่มีชุดขาวนี่หลวงนะนางสาวจุกเกิดศรัทธาขณะเดียวกันก็กังวลเรื่องเสื้อผ้าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงมีญาติโยมเข้าใจบุญบริจาคให้วัดเอาไว้เป็นของกลางใครไปใครมาก็เบิกไปใส่ใส่แล้วก็เอาซักมาคืน ถ้าเองจะอยู่ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเองจะอยู่พร้อมกันไหมละ่ะท่านถามหลานชายในจอยพรอยเกิดศรัทธาตามคนที่เป็นคู่มั่นจึงตอบว่าก็ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องไปไปมามาเห็นคนทั้งสองมีศรัทธาประสาทะเช่นนั้นท่านพระครูก็พอใจจึงพูดให้กำลังใจว่าดีแล้ว เองสองคนเริ่มต้นเดินทางที่ถูกต้องแล้วทางนี้เป็นทางสายเดียวที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นถ้าเองไม่เปลี่ยนทิศทางเดินสักวันหนึ่งก็จะถึงจุดหมายได้ไม่ถึงชาตินี้ก็ต้องเป็นชาติหน้าถ้าชาติหน้ายังไม่ถึงก็ต้องถึงในชาติต่อๆไปขอให้มีความเพียรอย่าท้อถอยเสียก่อนก็แล้วกัน แล้วเรื่องแต่างงานผมลงน้าไม่ลืมนานายจอยยังห่วงเรื่องทางโลกรับรองข้าจะช่วยจัดการให้เรียบร้อยเอาละเดี๋ยวข้าจะให้สมชายพาจุกมันไปฝากที่สำนักจีส่วนเองก็ไปอยู่กับพระบวัวเหียวประเดี๋ยวจะให้สมชายพาไปรอให้จัดการเรื่องคู่มันเองเสร็จก่อน แล้วท่านพระครูจึงเรียกนายสมชายมาสั่งการจากนั้นจึงขึ้นไปเขียนหนังสือคู่มือการสอบกรรมฐานอย่างชั้นบนของกุติ